Road to Knockout ครับ มีจูดเบอร์ลิงแฮมฮูเลนอวาเลสเนี่ย น่าสนใจนะ เจเนมี่ฟิมปง ดูกู มีใครอีก ไม่น่ามีเลยนะ นี่โรเมโรได้อยู่ โรเมโรวัตกินส์มาครับลั่น
บังคับอุโมงค์
จี เค โอโห บูนู ควางบอลไก่ เมกะแพ็คครับ บังคับลั่น
บังคับ
โอ้โห
อุโมงค์
ซีเอ็ม
เป็นบิดเลย
โอ้โห
โอ้ย
สว่างปะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ N E อะไรวะ N โดอะไรวะ
ฮาเซกาวะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อะ
อาเซกาว่าไอ้เหี้ยสแลมดังแล้ว
เซกาว่า
นากาซาโตะ
โอ้โหแปดสิบสามเท่านั้น บังคับลั่น โอ้ แอล บี เฮ้ย โอ้โห โรเบอร์สัน
เฮ้ย เราโอ้
โรเบิร์ตสัน
ไม่วอล์กเอาแล้วดิภาคเนี้ย
เฉยๆแล้วในภาคนี้ไม่เท่าไหร่
ข้างในไส้ในเมนดี้
ได้อยู่ โอ้ไซไนเมนดี้ กะรวยเลยดิ
โอ้โห อินฟอร์ม
นี่ไงอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
inform นะ
แปดสามมันหมื่นหนึ่งปะ
เออ ตามนั้น กูจะดองทำไมวะอ้า
บังคับล้าน
บังคับไหม
โอ้
บังคับลั่น
โคนาเต้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
ใครอะ
กาลูลู
อ่า ไอ้งูใหญ่ปา
โอ้โห
ปาวาน
วา
ข้างในเป็นเคียซ่า
โอ้
ข้างในเป็นเมนดี้ ปา
เฮ้ย
ปาลาซิออสโอ้ยกอดิโอเท่าไหร่
กาวิกาดิโอ กาดิโอโหดนะ
โอ้โหสี่พัน
โหดเฉย
ไปก่อน แปดสิบบวก พร้อมลั่น โอ้โห อาร์ บี
ๆเฮ้ย มาแล้ว
อะไรนี่เลย เทนฮาก
แดกจัด
ใช่
ไป
เบนไหว เบนจามินไหว โควาสิตดาโลกานาโช ฮอยลุน ไอสัตว์ เล่นฟูทีแมนยูมั้ง โอ้ไม่วอล์กเลยจริงอะ Jumbo Rare Player Pack
บังคับวอล์ก
ลาบูบูแพ็ค
ขับลั่น
โอ้
เงียบจัด
โอ้
ตัวกู
โอ้แปดสิบสี่ กูถามจริง
มีอะไรแพงๆไหม
ไอ้เหี้ยนี่จริงอ่ะ
ตัวพัน
กูขอนะเถอะ อี เอ ไป โอ้โห
โอ้
อังกฤษ
ได้ได้ลุ้น
คัสซันโอดอยพ่องตาย
รั่วเลย